อยู่กับก๋ง ตอนที่ 16 นายอำเภอ ระยะนี้ชาวบ้านร้านตลาด ข้าราชการอำเภอ ตำรวจ แม้แต่ครูในโรงเรียนของฉัน ก็คุยกันแต่เรื่องนายอำเภอ ที่ประจำอยู่นี้จะย้ายไปจังหวัดอื่น ฉันจับความได้ว่าเป็นการย้ายไปดี เพราะได้ตำแหน่งสูงขึ้นเป็นปลัดจังหวัด ถึงจะเป็นจังหวัดทางชายแดนที่ค่อนข้างเล็กก็ตาม นับว่าเป็นการเจริญขึ้น ครูบรรยงอีกนั่นแหละ ที่เป็นผู้อธิบายให้ฉันฟังว่า ปลัดจังหวัดเป็นผู้บังคับบัญชานายอำเภอในจังหวัดของตัวอีกต่อหนึ่ง และต่อไปนี้ นายอำเภอคนนี้จะไม่ต้องตะลอนไปอยู่อำเภอต่างๆอีก เพราะที่นั่งทำงานของปลัดจังหวัดอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด แต่ครูบรรยงอีกนั่นแหละ ที่บ่นเสียดายที่นายอำเภอต้องย้ายไป ท่านเป็นคนดี หยกจะเห็นว่า ท่านทำความเจริญให้กับอำเภอของเราหลายอย่าง นอกจากท่านจะทำงานเก่งแล้ว ยังสุจริตอีกด้วย น่าเสียดายที่โครงการไฟฟ้า และถนนที่ท่านเริ่มดำเนินมายังไม่ทันสำเร็จ ก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นเสียอีก ยังไม่รู้เลยว่า นายอำเภอคนใหม่ที่จะมาแทนเป็นอย่างไรบ้าง ครูบรรยงมีความวิตกเหมือนกับคนอื่นๆที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ เพราะนายอำเภอก็คือ นาย นั่นเอง นายอำเภอ เป็นตำแหน่งสูงสุดของข้าราชการในอำเภอหนึ่งหนึ่ง ตามความรู้สึกทั่วๆไปของคนบ้านนอก นายอำเภอมีอำนาจราชศักดิ์ล้นฟ้า น่าเกรงขามเหลือเกิน คล้ายๆกับเป็นผู้บงการดีร้ายทั้งหมดในท้องถิ่น เสียงของชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างก็บ่นเสียดาย คุณนิกร นายอำเภอคนนี้อยู่มาก เพราะท่านเข้ากับชาวบ้านได้ ตอนเช้าเช้า ท่านจะขี่จักรยานแวะคุยกับชาวบ้านตามร้านกาแฟบ้าง ตามหน้าตลาดสดบ้าง วนเวียนกันไป แต่วันใดงานมากก็ไม่ออกมา ถ้าตรงกับวันท่าบุญที่วัดก็จะตรงไปที่วัดเลย ตกค่ำหลังอาหาร จะนุ่งกางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืด ถือไฟฉายกระบอกยาวสว่างมาก แวะไปคุยกับคนเฒ่าคนแก่ ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมากๆ บางทีก็ไปนั่งจิบน้ำชาคุยกับท่านพระครูที่วัด ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงสามารถรู้ถึงความต้องการของชาวบ้านได้รวดเร็ว และตรงต่อความเป็นจริง คุณนายนายอำเภอก็มีนิสัยคล้ายๆกับท่านนายอำเภอคือ ดีต่อชาวบ้าน ไม่ได้เก็บตัวอยู่บนบ้านพัก หรือสังคมอยู่กับพวกคุณนายด้วยกันเท่านั้น ที่ไหนมีงานบุญงานกุศล เป็นไปถึงที่ทั้งนั้นถ้าได้รับเชิญมา ที่โรงเรียนของฉัน นายอำเภอก็เคยมาเยี่ยมเสมอ ประมาณเดือนละครั้งสองครั้ง ท่านเคยพูดไว้ในทำนองว่า สนใจการศึกษาระดับประถมศึกษามาก เพราะเป็นพื้นฐานของชาวบ้าน ชาวบ้านส่วนใหญ่ จบประถมศึกษาแล้วก็ออกทำมาหากิน ไม่ได้ไปเรียนต่อ ทางราชการควรเอาใจใส่ให้มาก ให้ผู้ศึกษาได้รับประโยชน์จากการศึกษาเต็มที่ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในชีวิตต่อไป การแสดงความสนใจนี้ เป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจ ของครูใหญ่และครูน้อยในโรงเรียนมาก แต่พวกนักเรียนแล้วไม่ค่อยชอบเพราะ กลัว เจ้านาย วันปิดภาคปลายของปีที่แล้ว ครูใหญ่เชิญนายอำเภอมาแจกรางวัล ให้นักเรียนที่สอบไล่ได้ที่หนึ่งของทุกชั้น ฉันก็ได้รับด้วย ของรางวัลมีสมุดปกอ่อน1โหล กับเครื่องเขียน1ชุด มีไม้บรรทัด ดินสอดำ ดินสอสี และยางลบ ฉันรับด้วยความภูมิใจ และดีใจที่เปิดเทอมใหม่ ไม่ต้องรบกวนเงินในเชี่ยนหมากของก๋งไปซื้ออีก ยินดีด้วย ขอให้หนูตั้งใจเรียนให้ดียิ่งขึ้น จะได้เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติสืบไป เสียงของท่านนายอำเภอ นุ่มนวลเหลือเกินเมื่อกล่าวประโยคนี้กับฉัน ตอนยืนห่อของรางวัลให้ฉัน แต่ฉันไม่ได้ตอบอะไรออกไป แม้แต่เงยหน้าขึ้นมองก็ยังไม่กล้า จึงเห็นแต่เพียงมืออันอวบใหญ่แข็งแรงของท่านเท่านั้นเอง เมื่อข่าวว่า ท่านจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว แพร่สะพัดออกมาทุกวัน ฉันก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน แม้จะไม่เคยรู้จักกับท่านเป็นการส่วนตัว แต่ฉันก็ยังรำลึกอยู่เสมอว่า ท่านเคยปราณีและเคยกล่าวคำอันเป็นมงคลแก่ฉัน แต่ครูบรรยงคงเสียดาย และใจหายมากกว่าฉันหลายเท่า เพราะเคยไปมาหาสู่กับท่านเสมอ ครูบรรยงเป็นคนอำเภอโดยกำเนิด และเป็นที่รักใคร่นับถือของนักเรียนและผู้ปกครองทั่วไป จึงกลายเป็นที่ปรึกษาของท่านนายอำเภอไปโดยปริยาย เมื่อท่านต้องการทำงานอะไร ที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก เช่น พ่อค้า ประชาชน ท่านมักจะเรียกหาครูบรรยงไปหารือ และขอให้เป็นผู้ประสานงาน ความไว้วางใจอย่างนี้ บางครั้งทำให้ครูบรรยงไม่สบายใจ เพราะมีบางเสียงค่อนขอดว่า ครูบรรยงประจบประแจง เจ้านาย เพื่อหาความดีความชอบเข้าตัวเองเป็นพิเศษ ทำให้เกินหน้าเกินตาครู และเพื่อนข้าราชการคนอื่นๆในอำเภอเดียวกันได้ แต่ต่อมาทุกคนที่นึกอิจฉาครูบรรยง ก็ได้รับรู้เหตุผลจากปากคำของท่านนายอำเภอเองว่า ผมเป็นคนแปลกหน้ามาอยู่ที่นี่ ก็ต้องพึ่งครูบรรยงและคนอื่นๆอีกช่วยแนะนำ ไม่เช่นนั้นผมจะทำงานรับใช้ชาวอำเภอนี้ได้ถูกต้องหรือครับ ทำเอาครูบรรยงหายใจโล่งงอกไปได้ แต่จะพ้นความอิจฉาริษยา จากคนที่มีอคติได้หรือไม่นั้น ฉันไม่รู้ วันนี้ฉันไปใจเรียนตามปกติ ก่อนเข้าเรียนตอนบ่าย มีโอกาสพบกับครูบรรยงที่ข้างห้องเรียน ครูเดินมาดูนักเรียนเล่นสนุกกัน แล้วถามฉันว่า บอกก๋งหรือยัง ว่าตอนเย็นๆวันอาทิตย์ครูจะไปหา บอกแล้วครับ ก๋งบอกว่า ก๋งไม่ได้ไปไหน จะรออยู่ครับ ฉันตอบอย่างนอบน้อม ยืนตรง พอดิฉันนึกขึ้นได้ว่า วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ครูจะไปหากงนั้น ฉันต้องไปทำสนามหน้าบ้านคุณนายทองห่อ จึงเล่าให้ครูฟังโดยตลอด ครูบรรยงขมวดคิ้วนิดหนึ่งก่อนถามว่า ทำไมคุณนายต้องเร่งร้อนนะ ต้องทำให้เสร็จวันอาทิตย์นี้ด้วยหรือ อีก 2-3 วันเท่านั้นนี่นา จะทันหรือหยก คงทันครับ ฉันตอบรับ คุณนายว่า ต้องการให้เสร็จให้ทันต้อนรับนายอำเภอคนใหม่ ที่จะมาแทนนายอำเภอคนนี้ครับ ครูยิ้มออกมา แล้วส่ายหน้า เฮ้อ พวกนี้ชอบเอาหน้าเอาตาแบบผักชีโรยหน้า แล้วทำไมต้องให้เหนื่อยแรงเด็กด้วยก็ไม่รู้ เห็นคุณนายบอกว่า ต้องการให้ท่านนายอำเภอที่มาใหม่ เห็นดอกไม้สวยๆงามๆครับ ฉันตอบไปโดยซื่อ แล้วหยกจะหาดอกไม้ต้นไม้ได้ที่ไหนล่ะ มากมายออกอย่างนั้น แล้วเวลาก็กระชั้นชิดด้วย จะโรยเมล็ดเพาะเอาหรือตอนเอาก็ไม่ทัน ครับ ฉันรับ แล้วเรียนครูไปว่า ผมได้จากเพื่อนๆบ้างแล้วครับ มีอะไรบ้างล่ะ ผมขอเฟื่องฟ้าจากโรงสีของเพื่อนได้2 ต้นแล้วครับ แล้วได้ต้นไม้ดอกอีกหลายอย่าง จากบ้านของลำดวนครับ ยังขาดอะไรอีกบ้าง บอกมาสิ ฉันนึกทบทวน แล้วตอบออกไปว่า ยังขาดโกศลกับเยอบีรา ที่จะเอาไปปลูกเป็นร่องจากประตูหน้าบ้าน ไปถึงเชิงบันได2 ด้านครับ เยอบีราขอจากคนอื่นคงยาก เพราะต้องการจำนวนมาก ครูบรรยงเหลือบตามองขึ้นไปบนท้องฟ้าโน่น แล้วพูดออกมาเสียงดังกว่าเดิมเหมือนเพิ่งนึกได้ เอาอย่างนี้ดีกว่า เยอบีราไปเอาที่บ้านครูก็แล้วกัน หลานสาวครูปลูกไว้แยะ ไปแยกเอาเองตามจำนวนที่ต้องการ เดี๋ยวเย็นนี้กลับบ้านครูจะสั่งไว้ให้ ถ้าเขาว่างกันจะให้เขาแยกไว้เลย สัก20 กอก็คงจะพอ พอครับ ฉันรีบตอบเสียงสั่นด้วยความปีติยินดี แล้วโกศล ไม่ยากเหมือนกัน ครูเห็นที่วัดท้ายตลาดมีแยะ หลวงลุงเฉื่อยทำไว้หลังกุฏิแยะเชียว ครูจะไปขอให้ ของวัดดีหรือครับ ฉันเอ่ยออกไปเสียงอ่อยๆ เพราะเคยได้ยินมาว่า ใครเอาของวัดเป็นบาป จะเป็นไรไป ครูขอนี่นา ไม่ได้ลักเอา ถ้ากลัวบาปเดี๋ยวครูหาใบชาถวายท่านสักห่อก็ได้ เอา ซื้อแก้วน้ำถวายเป็นสมบัติวัดอีก3 ใบก็ยังไหว ดีไหมล่ะ ฉันพูดไม่ออก ความตื้นตันแล่นขึ้นจุกลำคอตีบตื้นไปหมด ได้แต่ยกมือขึ้นพนมไหว้ขอบคุณ บ่อยครั้ง ฉันเกิดความรู้สึกอยู่ในอกอย่างลึกๆว่า ครูบรรยงมิได้เป็นเพียงครูของฉันเท่านั้น หากครูเป็นสิ่งที่มีความหมายแก่ชีวิตที่ว้าเหว เดียวดาย ด้วยความไร้ญาติขาดเครือของฉันเสียเหลือเกิน ตอนเย็นเลิกเรียนแล้ว ฉันออกจากโรงเรียนตรงไปบ้านคุณนายทองห่อเลย เพื่อเตรียมถางหญ้าตรงมุมบ้านเสียก่อน ฉันบอกก๋งไว้แล้วว่า จะกลับช้ากว่าปกติประมาณ1 ชั่วโมง ที่ใต้ถุนบ้านพักมีห้องเก็บของ ในนั้นมีอุปกรณ์ครบครัน จอบ เสียม ปุ้งกี ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของส่วนตัวคุณนายหรือของหลวง พอหาเครื่องไม้เครื่องมือครบแล้ว ฉันเปลี่ยนชุดนักเรียนออก เอากางเกงทำงานเก่าๆ ประตูที่ขาดเป็นรูปใบโพมานุ่งแทน แม้จะไม่ได้ขึ้นไปบนบ้านพัก ฉันก็รู้ว่าป้อมกำลังกินของว่าง เพราเสียงคุณนายแว่วแววลงมาเข้าหู หญ้าที่รกอยู่ตามมุมบ้านถางออกไปไม่ยาก เพราะดินค่อนข้างขึ้นแดด ตรงบริเวณหน้าบ้านก็ร่มแล้ว พอถางออกได้กองใหญ่ฉันก็โกยใส่ปุ้งกี เอาไปเทที่หลุมเลยจากบ้านพักไปไม่กี่สิบก้าว เป็นหลุมเก่าน้ำขังที่เขาต้องการถมให้เต็มอยู่แล้ว ฉันจึงไม่ต้องเหนื่อยแรงยกไปเททิ้งกลไกล ถางหญ้าไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง คุณนายทองห่อก็เยี่ยมหน้าออกมาตรงหน้ามุกบนบ้าน ส่งเสียงเสนาะใสทักทายออกมาก่อนอย่างคนปากหวาน แล้วจึงชวนกินน้ำ หยก มากินน้ำก่อนเร็ว แหม ถางได้รวดเร็วดีจริง ฉันหันหน้าไปทางหล่อน แล้วเอ่ยออกไปว่า ขอบพระคุณมากครับ ชีวิตฉันดูเหมือนเป็นหนี้บุญคุณใครต่อใครมากมาย หล่อนถือขันน้ำเดินลงมาตามขั้นบันได ฉันจึงรีบวางจอบ แล้วเดินเข้าไปรับขันเพื่อไม่ให้เสียมารยาท และรู้สึกกระหายน้ำอยู่เหมือนกัน น้ำฝนเหยาะยาอุทัยสีชมพูอมม่วงอ่อนๆ หอมกรุ่นดับกระหายได้ทันที แวบหนึ่งฉันนึกถึงน้ำหวานสีสวย บนโต๊ะอาหารของหล่อน แล้วนึกไปถึงน้ำชาจีนอุ่นๆในป้านของก๋ง ที่ฉันเคยชินยิ่งกว่าน้ำดื่มอื่นใด ขอบพระคุณมากครับ ชีวิตฉันดูเหมือนเป็นหนี้บุญคุณใครต่อใครมากมาย หล่อนถือขันน้ำเดินลงมาตามขั้นบันได ฉันจึงรีบวางจอบ แล้วเดินเข้าไปรับขันเพื่อไม่ให้เสียมารยาท และรู้สึกกระหายน้ำอยู่เหมือนกัน น้ำฝนเหยาะยาอุทัยสีชมพูอมม่วงอ่อนๆ หอมกรุ่นดับกระหายได้ทันที แวบหนึ่งฉันนึกถึงน้ำหวานสีสวย บนโต๊ะอาหารของหล่อน แล้วนึกไปถึงน้ำชาจีนอุ่นๆในป้านของก๋ง ที่ฉันเคยชินยิ่งกว่าน้ำดื่มอื่นใด หล่อนยิ้มแฉล้มด้วยความพึงพอใจ วันนี้คุณนายทองห่อแต่งตัวงามน่าพิศ นุ่งผ้าสรงลายฉูดฉาดที่เรียกกันว่า สรงปาเต๊ะ ความอวบท้วมทำให้แถวตะโพกตึงแทบปริ เสื้อเป็นผ้าป่านบางๆ สีเหลืองดอกบวบ ตัดรัดรูปทรงซ่อนชายเสื้อไว้ในสรง เห็นเข็มขัดนาคสุกปลั่งทอประกายวับวับ ออกมากระทบสายตา ผู้หญิงบ้านนอกจะวัดหน้าตาและฐานะกันที่เข็มขัดที่คาดด้วย ถ้าคาดเข็มขัดทองถือว่าเป็นเยี่ยม รองลงมาก็เข็มขัดนาค ชาวบ้านทั่วๆไปคาดเข็มขัดเงิน ใครที่คาดเข็มขัดทองเข็มขัดนาค มักจะพยายามหาทางแผ่ลมอวดแก่สายตาของคนอื่นๆ โดยวิธีง่ายๆ คือสวมเสื้อเก็บชายไว้ในผ้าถุงหรือกางเกงเสีย ถ้าสวมเสื้อปล่อยชาย ก็ต้องตัดเย็บด้วยผ้าบางๆโปร่งๆ เช่น ผ้าป่าน หรือผ้าลูกไม้ลายฉลุ เพื่อให้คนมองลอดเข้าไปเห็นประกายวับวับวอมวอมได้ แต่ในตลาดห้องแถวของฉัน พวกสาวๆและแม่บ้านส่วนมาก ไม่มีแม้แต่เข็มขัดเงิน ในการสู่ขอผู้หญิงมาแต่งงานด้วย ฝ่ายผู้หญิงจะขอเข็มขัดทองหรือเข็มขัดนาค เป็นของมั่นสำคัญอย่างหนึ่ง ถ้ารายใดมั่นกันด้วยเข็มขัดทอง จะเป็นที่ลือกันทั่วย่านตลาดจดคุ้งน้ำ ไต่ถามกันไม่รู้จักจบ หนักกี่บาท ซื้อที่จังหวัดหรือที่กรุงเทพ ถ้ากรุงเทพซื้อที่ห้างไหน ตั้งโต๊ะกัง หรือว่าเซ้งเฮงหลี แต่ในสังคมแคบๆ อย่างขนาดอำเภอของฉัน ก็ไม่วายจะมีทั้งมิตรและศัตรู คำชมและคำค่อนขอดนินทา คนที่ไม่ถูกชะตากัน จะเปรยเปรยขึ้นในทำนองว่า วุ้ย เดี๋ยวนี้น่าเชื่ออะไรกันได้ง่ายๆ ที่กรุงเทพน่ะ ข้างๆศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเขาตั้งร้านแบกะดินออกถมไป จะเอากี่สิบเจ้าก็ยังไหว เขาชุบสังกะสีให้เป็นเงินเป็นทองก็ได้ทั้งนั้นแหละย่า ไม่กี่อัดหรอก คำพูดอย่างนี้ถือว่า สบประมาท กันหนักหนา ถ้ารู้ไปถึงหูอีกฝ่ายหนึ่ง จะไม่มีการให้อภัยกันเลย และก็มักจะรู้ถึงจนได้จริงๆเสียด้วย เพราะความยาวของปากคนนั่นแล คนที่พูดส่อเสียดจึงมักหนีไม่พ้นการถูก ตบล้างน้ำ ฉันดื่มน้ำในขันอีกอึกหนึ่ง แล้วเดินไปจับจอบถางหญ้าต่อ เพราะอีกสักครู่ก็ต้องเลิกถางแล้ว เพราะต้องกลับไปทำงานบ้านที่ห้องแถวอีก อันเป็นงานตามปกติของฉัน คุณนายทองห่อเดินกรายโฉม ระทดระทวยไปมาอยู่ภายในรั้วหน้าบ้านพักนั่นเอง บางทีก็ถามไถ่เรื่องต้นไม้ใบหญ้าจากฉัน พอดีเลิกงานบนอำเภอ พวกข้าราชการเดินลงมาเป็นกลุ่มๆ ทุกคนแต่งชุดสีกากี มีขีดเหลืองเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ติดอยู่บนอินทนู บางคนก็ไม่มี คุณนายหันไปทักทายบางคนอย่างคุ้นเคย ยิ้มรับคนโน้นคนนี้ระรื่น อีกกลุ่มใหญ่มีนายอำเภอนิกรเดินนำกลุ่ม คงจะไปร้านอาหาร หรือสโมสรข้าราชการ เพื่อพักผ่อนเฮฮากันตามประสาเจ้านาย เดินผ่านมาใกล้ๆรั้วบ้าน ก็ร้องทักคุณนายทองห่อ ดูเด็กถางหญ้าหรือครับ คุณนาย ค่ะ หล่อนตอบรับนอบน้อม แล้วรีบเดินเข้าไปชิดรั้ว นายอำเภอรูปร่างสูง ล่ำสัน ดูแข็งแรงมาก ผิวคล้ำจัด ถามอย่างยิ้มแย้มว่า จะมีงานอะไรหรือครับ ถึงถางหญ้าน่ะ ฉันเหลียวไปดู เห็นคุณนายหน้าเจื่อนเจือน ตอบอ้ำอึ้ง เปล่าหรอกค่ะ ไม่ได้คิดมีงานอะไร เห็นว่ามันรกนะค่ะ ก็เลยให้เด็กๆถางให้ ดีครับ ถ้าทุกบ้านคิดอย่างคุณนายละก็ อำเภอเราจะสวยงาม เจริญหูเจริญตาขึ้นอีกมาก แหม น่าเสียดาย อีกไม่กี่วันผมก็ต้องย้ายไปไกลเสียแล้ว ไม่งั้นจะถือเป็นนโยบาย ให้บ้านพักทุกหลังทำตามอย่างเชียวครับ นายอำเภอกล่าวลา แล้วเดินนำพวกข้าราชการร่วมงานลับตาไป ฉันเห็นคุณนายมีสีหน้าแฝงความกังวล เอ หยก หล่อนจ้องตาฉัน แล้วพูดเสียงเบาหลังจากครุ่นคิดอึดใจสั้นๆ ฉันว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้ อย่าเพิ่งมาปลูกต้นไม้เลยนะ ฉันตะลึงงันอยู่ครู่หนึ่ง เพราะงงงันกับความคิดของหล่อน ที่เปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับกะทันหัน นะ ฉันว่าเราพักไว้ก่อนดีกว่า ทำไมครับ ฉันถามออกไปแล้วก็ใจหาย นี่ถ้าหล่อนสั่งเลิก ฉันคงชวดได้เงิน ก็ท่านนายอำเภอน่าซี เมื่อกี้ท่านลงมาเห็นเข้า นายอำเภอมาเห็นเข้า แล้วทำไมต้องเลิกการปลูกต้นไม้ดอกไม้ไว้ก่อนด้วยเล่า ฉันไม่เข้าใจ เห็นแล้วทำไมหรือครับ ฉันถามออกไปอย่างมืดแปดด้าน มันไม่เหมาะ ไม่เหมาะยังไงครับ ท่านไม่ชอบให้ใครปลูกต้นไม้หรือครับ ฉันถามออกไปอย่างนั้นเอง ทั้งที่เมื่อกี้ ก็ได้ยินอยู่กับหูว่าท่านชอบ คุณนายเดินช้าๆ ไปนั่งที่ขั้นบันไดหน้าบ้าน ฉันเดินตามไปติดๆ ต้องการความกระจ่าง ปลูกตอนนี้มันไม่เหมาะ หล่อนพูดเสียงเนิบเนิบ มันไม่เหมาะตรงที่เรามาปลูกตอนที่ท่านกำลังจะย้ายไปพอดี เดี๋ยวท่านจะหาว่าเราปลูกเพื่อต้อนรับนายอำเภอคนใหม่ ฉันกระวัดไปถึงเหตุการณ์เมื่อวันก่อน ที่พูดกันเรื่องปลูกต้นไม้ทันที ยังจำได้ หล่อนเองเรียกฉันมาเพื่อทำสนามหน้าบ้าน ให้สวยงามเพื่อต้อนรับนายอำเภอที่จะย้ายมาใหม่นี่นา จึงพาซื่อแย้งออกไป แต่คุณนายก็จะปลูกไว้ต้อนรับนายอำเภอคนใหม่จริงๆ ไม่ใช่หรือครับ ที่พูดกับผมวันก่อนน่ะ หล่อนบยักหน้ายอมรับ แล้วบอกว่า เอาเถอะ นั่นใช่ละ แต่ตอนนี้อย่างเพิ่งปลูกเลย หยุดไว้ก่อน ฉันกลั้นใจถามออกไปว่า แล้วจะปลูกเมื่อไหร่ครับ ไว้ให้ท่านเดินทางไปแล้ว หยกมาปลูกทันทีเลยนะ ปลูกให้เรียบร้อย ก่อนนายอำเภอคนใหม่จะมาถึง เมื่อไหร่จะย้ายมาถึงครับ คุณนายสันนา ยังไม่รู้กำหนดเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะถามพวกอำเภอเขาดูเอง แล้วจะบอกหยกอีกที ครับ ฉันรับคำเหนื่อยๆ ใจแป้วด้วยความผิดหวัง ฉันยังเด็กเกินไปก็ได้